สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Pick a Card หัวข้อวันนี้ก็คือ ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ จะมีข้อความอะไรที่เขาจะบอกกับคุณบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ชอบตัวเลือกไหนสามารถเลือกได้เลยนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่งคือขนม ตัวเลือกที่สองผู้หญิง และตัวเลือกที่สามเป็นบ้านนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องในคลิปนี้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากดูส่วนตัวทักมาได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า ชัวร์กว่าชัดเจนกว่านะคะ เป็นดวงคุณโดยตรงแม่นยำกว่าแน่นอนทำได้ทุกอย่างนะคะ บางอย่างที่คุณไม่กล้าเปิดใจหรือไม่ชัวร์ไม่ชัดเจนนะคะ ต้องการการ confirm ได้เลยนะคะ มาได้เลย อ่า ได้ทุกเรื่องเลยนะคะ อ่า สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ โอ้ เขาก็รักคุณนะ แต่เขาติดงาน อืม งานทำงาน แล้วก็ชอบคุณรักคุณ แต่ตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างที่จะติดในเรื่องของการงานนะคะ งานเยอะ งานยุ่ง งานวุ่นวายนะคะ แต่ในใจเขาก็มีเพียงแค่คุณนะคะ นึกถึงคุณคิดถึงคุณ ประจำนะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่า กองเนี้ย คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ สิ่งที่เขาจะบอกคือเขาอะติดงานจริงๆนะ เขาไม่ได้แบบ ไปมีคนอื่น ไม่ได้ไปสนใจอย่างอื่นเลย มันแบบเหมือนกับวุ่นวายมากนะคะ มีแต่เรื่องงานเข้ามา มีแต่เรื่องอะไรเข้ามา ก็ไม่รู้นะคะ โอ้ คิงถือถ้วย เขารู้สึกว่าคุณเป็นคู่ของเขานะ เขามองว่าคุณคือคนที่ใช่ คุณ คุณคือรักแท้ของเขา คุณ คุณคือคู่ของเขา คุณ คุณคือคนที่เขาตามหานะคะ บางคนอาจจะดีกว่าชาวต่างชาติหรือเปล่านะคะ บอกว่าเลยถึงจะอยู่กันคนละทิศคนละทาง ถึงจะมีเรื่องระยะทางระยะห่างเป็นอุปสรรค แต่เขาก็ไม่ได้คิดที่จะมีคนอื่นนะคะ เขายุ่งกับงาน เขายุ่งกับตัวเอง หรือเขาอาจจะยังแบบอยากทำหน้าที่ของเขาให้ดีก่อนนะคะ อืม ก็เป็นไปได้นะที่คุณจะดีลกับชาวต่างชาติคนทางไกลนะคะ แล้วก็เหมือนกับอาจจะรอมานานแล้ว ยังไม่ได้เจอกัน ยังไม่ได้แบบเปิดใจกันสักที ยังไม่ได้ความชัดเจนต่างๆนานา แต่เขาอยากจะบอกให้เลย ให้คุณรู้เลยว่าไม่ เขาไม่ได้ไปทำอะไรผิด เขาไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดีนะ เขาแค่แบบยุ่งวุ่นวายกับงาน หรือเขาอาจจะเป็นคนที่บ้างาน หรือเขาอาจจะยังแบบ อ่า ยังไม่ได้โฟกัสเรื่องของความสัมพันธ์ อะไรมากมายนะคะ คือเขาอยากจะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปดูใจกันนานๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย นะคะ โอ้ หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยทำให้รู้สึกเลยนะว่าเขารักคุณจริงๆ เขามีแก่คุณ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนที่ อ่า โชคชะตาจัดสรรมา คุณคือเนื้อคู่ของเขาแล้วนะคะ อืม The Hermit นะคะ เขาก็โสดนะ ไม่ได้มีคนอื่นนะคะ ฉันก็โสดนะคะ เขารู้ว่าคุณน่ะรอเขาได้ เขาถึง เขาถึงแบบ ให้คุณรอไง เขารู้ว่าคุณไม่ใช่คนแบบงี่เง่า เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่เข้าใจนะคะ แต่บางครั้งเขาก็เห็นแก่ตัวเหมือนกันที่จะเอางานก่อนอะไรก่อน แต่เขารู้สึกว่าเขาอยากได้ความมั่นคงในชีวิตก่อน เขาอยากประสบผลสำเร็จก่อนนั่นเองนะคะ มันเหมือนกับ เขารู้สึกดีกับคุณมากนะ เขาชอบคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นนะ เขารู้สึกแบบ มีแต่คุณอยู่ในใจนะคะ เขาต้องการคุณนะคะ ถึงเราจะอยู่ห่างกันนะ แต่เขาก็รู้สึก รู้สึกถึงคุณได้นะคะ บางครั้งเขาก็รู้สึกว่าทำไมเขาคิดถึงคุณหนักมากนะคะ อาจจะเป็นเพราะคุณคิดถึงเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ย เขารู้สึกว่าเราอะสัมผัสกันได้ เราแบบเข้าใจกัน แค่เรามองตาเราก็เข้าใจกันแล้วอะไรเงี้ย นะคะ เขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเราจะต้องห่างกัน ทำไมเราต้องอยู่ไกลกัน ทำไมเราจะต้องมีเรื่องของระยะทางหรืออุปสรรคเข้ามาขัดขวาง บางทีเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทำไมเราไม่อยู่ใกล้กัน เขามองว่าถ้าเกิดสำหรับบางคนที่ดีกับคนทางไกลชาวต่างชาติเนี่ย ถ้าเราอยู่ได้ใกล้กันเนี่ย ทุกอย่างมันน่าจะแบบ work out แน่นอนนะคะ ทุกอย่างมันจะดีแน่นอน ทุกอย่างมันไม่ ไม่ ไม่ ไม่เป็นแบบเนี้ย เออ มันจะไม่ทำให้เราทั้งคู่รู้สึกไม่สบายใจหรือทุกข์ใจกับสถานการณ์นี้นะคะ เวลาจะบ่งบอกเอง เวลาจะบอกทุกอย่างเอง เขาอยากจะให้คุณรู้ว่าเวลาจะทำให้เราเห็นเองว่าอะไรคือ สิ่งที่ใช่และไม่ใช่ เขาเหมือนไม่อยากรีบนะ คนคนนี้จะแบบเรื่อยๆ เหมือนเป็นคนที่ ชิลมาก ถ้าเป็นเรื่องงานเขาจะไม่ชิลนะ แต่ถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เขาจะแบบไม่รีบอะ คือจะชิลอะ ถ้าอะไรที่ใช่เขาเชื่อว่าเดี๋ยวถึงเวลามันก็จะอยู่กับเขาเองนะคะ <coughs> ขอเปิดไพ่อีกสำรับหนึ่งนะคะ เขาอยากจะสร้างความทรงจำทรงจำดีๆกับเรานะคะ นี้เขาอาจจะส่องคุณผ่านสื่อโซเชียลมีเดียก็ได้นะคะ ใต้สำรับคุณจะได้เขาคิดถึงคุณนะคะ I miss you นะ เขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ ไม่มีโมเมนต์ไหน ไม่มีเวลาไหนนะ ถึงเขาจะยุ่งวุ่นวายหรือหน้าที่เยอะงานเยอะ เขาก็ยังมีแบบความรู้สึกแบบคิดถึงคุณนึกถึงคุณเป็นบางช่วงบางครั้งบางคราวอยู่นะคะ บอกเลยว่ากองนี้นะคะ ก็คือเขาเนี่ยบ้างานติดงานทำงานหรือ โฟกัสที่ตัวเองก่อนนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาก็รักและคิดถึงเรานะคะ เสมอ แล้วก็มีเราอยู่ในใจคนเดียวไม่ได้มีคนอื่น ไม่ได้ไปมีใครเลยนะคะ มีแต่เรื่องงานเรื่องหาเงิน หรืออาจจะมีอุปสรรคชีวิตนะคะ ที่เขาจะต้องเคลียร์ต้องจัดการก่อนอ่านะคะ แล้วก็เขาโสดนะคะ เขาโสดเพื่อที่จะรอคุณเพียงคนเดียวนั่นเองประมาณนี้นะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สองฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะ ใครอยากดูส่วนตัวทักมาได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า นะคะ ชัวร์กว่าชัดเจนกว่าเป็นตัวของคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องนะคะ บางเรื่องที่คุณไม่กล้าเปิดใจ บางเรื่องที่คุณไม่กล้าคุยกับใครนะคะ ก็สามารถมาเปิดใจกับที่นี่ได้ จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกให้นะคะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สองเนาะ นะคะ ถามได้ทุกเรื่องทุกอย่าง confirm ให้ได้นะคะ เรื่อง spiritual เรื่องจิตวิญญาณก็ได้เหมือนกัน ไพ่ของคุณขึ้นลักษณะแบบ ค่อนข้างจะมา วุ่นวาย เดี๋ยวขอดูซิว่าเออเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะไม่มีไพ่ต่อค่ะ สิบไม้เท้าบางครั้งเขารู้สึกว่าทำไมความสัมพันธ์นี้มันต้องแบบ มันยากลำบากจังมันเหนื่อยจังบางครั้งเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้อยากจะทะเลาะคุณทำให้คุณเสียใจ นะคะ ทุกครั้งที่เขาพยายามจะเข้าหาก็มีอะไรที่แบบบางอย่างเหมือนคนที่แบบมีปมมีความกลัวทำให้แบบ ไม่กล้าเข้าหาคุณอะเหมือนกับหรือเข้าหาแล้วจะชอบชวนทะเลาะอะไรอย่างเงี้ยเขามองว่าทำไม เราจะต้องมีอุปสรรคทำไมเราต้องเจอปัญหาทำไมเราไม่ราบรื่นอะการสื่อสารของเรา การเข้าหากันของเรานะคะ การทำความรู้จักของเราทำไมมันไม่ราบรื่นเหมือนคนอื่น นั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ แต่ว่าเขาก็ เอ่ออยากจะบอกคุณนะ ถ้าคุณแบบเป็นคนที่ห่างกันไป separation แยกย้ายกันไปแล้วอะไรเงี้ย เขาก็อยากจะบอกคุณนะว่าเขาก็ยังอยากกลับมาหาคุณอยู่ ถ้าถึงเวลาถ้าเขาพร้อมเนี่ย เขาจะวนกลับเข้ามาเองนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมและอะไรหลายๆอย่างทำในชีวิตเขา มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะใช้ชีวิตของตัวเองไปก่อน เขาอยากจะจัดการตัวเองไปก่อน เขาอยากจะอยู่กับตัวเองไปก่อน หรืออยากมีอิสระนะคะ ยังอยากยังไม่อยากมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจน เขาอยากแบบใช้ชีวิตแบบไปเรื่อยๆก่อนนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเขาพร้อมแล้วเนี่ยเขาก็อยากจะกลับมาหาคุณคนแรกนะ ช่วงนี้เขามีปัญหาหรือเปล่านะคะ ในชีวิตการเงินการงาน สุขภาพหรือแม้กระทั่งปัญหาของคนในบ้านอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาจะต้องเป็นฝ่ายที่จะต้องไปเคลียร์นะคะ อืม เขาจะต้องไปเคลียร์ เขาจะต้องเหมือนกับจัดการอะไรบางอย่างในชีวิตเขา ซึ่งเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยมากช่วงนี้เขาเหมือนกับไม่ค่อยไหวละ เหนื่อยแล้วก็เบื่อ รู้สึกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เจอมรสุมชีวิตอยู่นะคะ เขาก็เลยอาจจะเงียบไปหายไปหรือไม่ได้ติดต่อคุณมา เพราะว่าเขาไม่อยากจะให้คุณเนี่ยต้องมารับรู้อะไรอย่างนี้ตรงนี้ แต่เขาก็รอจังหวะโอกาสที่จะติดต่อคุณมากลับเข้ามาหาคุณอยู่นะ เขาเหมือนกับอยากจะบอกให้รู้ว่าไม่มีวันไหนที่เขาไม่ได้แบบ อ่า นึกถึงคุณนะคะ คุณอยู่ในความคิดเขาเสมอ แต่ว่า เขาเองเนี่ยยังไม่สามารถ นะคะที่จะแบบติดต่อมาหาคุณได้นะ เขากลัวที่จะติดต่อคุณมา กลัวว่าติดต่อมาแล้วทุกอย่างมันจะเหมือนกับ ไม่รู้ทำไมกองนี้เหมือนถ้าเวลาคุยกันจะต้องแบบไม่ไม่คุณหรือเขาจะต้องแบบมีประเด็นอะ คือเขาเออเขาอาจจะชอบหาเรื่องทำให้ทุกอย่างมันแบบแย่ไปหมดนะคะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออถ้าเกิดคุณเนี่ย เลือกเลือกเขาอะไรเงี้ย มันจะทำให้รู้สึกว่าแบบ คือมันเหมือนกับคล้ายๆเวลาเขาเขาเข้ามาทีไรเขาจะชอบคิดว่ามันจะต้องมีแบบปัญหา มันจะต้องแบบทะเลาะกัน มันจะต้องอะไรสักอย่างอะค่ะ เขาก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันเหมือนกับมันเยอะเกินไปอะมันเหมือนกับเขารู้สึกว่าเขาอยากเข้ามาคุยกับคุณดีๆอะแต่ทุกครั้งที่เข้ามามันจะต้องทำให้เขาเครียดหรือต้องมีปัญหาหรือคุณจะต้องเครียดอะไรเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยกล้าเข้ามาเท่าไหร่นะคะ แต่เขาพยายามจะปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนที่ดี พยายามจะเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้นก่อนที่จะกลับเข้ามาในชีวิตเรานะคะ หัวเราะเลย I love you นะคะ เขารักคุณแต่เขาไม่กล้าพูด แสดงว่าคนคนนี้จะปากไม่ตรงกับใจ แล้วก็ชอบหาเรื่องคุณชอบจับผิดคุณหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันแบบทำให้คุณปวดประสาทเหมือนกันนะเออนะคะ ก็ไม่ว่าทางยังไงก็ตามทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เขาเองก็พยายามจะ เอ่อ แอนเบอร์เลย คือเหมือนกับเขาก็พยายามที่จะแบบเคลียร์ตัวเองก่อน เพื่อที่จะกลับเข้ามาอีกครั้ง เขารู้ว่าถ้าเขากลับมาตอนนี้เดี๋ยวก็ต้องมีปัญหา เดี๋ยวก็ชวนคุณทะเลาะนะคะ เดี๋ยวก็รู้สึกแบบว่า เออ เขายังไม่พร้อมปากไม่ตรงกับใจ ปากแข็งต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนไพ่ใบนี้ออกมาบอกว่าเขาเนี่ยรู้เลยนะว่าเราอะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกันและกัน เราคือ destiny ของกันและกันนะคะ เราต้องมาเจอกันอยู่แล้ว เขาเชื่อตรงเนี้ย เขาเชื่อมากเลยว่า เอ่อ เราคือคนที่ เอ่อ เป็นของกันและกันจริงๆนะคะ เป็นคู่กันจริงๆอะไรเงี้ยนะคะ เขารู้สึกว่าเขาคิดถึงเรานะ แล้วก็อยากจะรู้ว่าเรายังคิดถึงเขา ยังต้องการเขาอยู่ไหม อะไรประมาณนี้ด้วยนะ แต่อันเข้าใจเลยกองนี้คือกองที่สองอาจจะปวดหัวแน่นอน เพราะว่าเป็นที่เขาแหละ เป็นที่เขาที่แบบปากไม่ตรงกับใจ ไม่กล้ากลัว นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย จนทำให้ความสัมพันธ์มันเกิดเป็นปัญหา ทุกครั้งที่คุยกันก็มักจะแบบมี แบบแทนที่จะคุยกันดีๆ มันคุยกันไม่ได้อะ มันจะต้องแบบมีอะไรเข้ามาทำให้รู้สึกหงุดหงิดหรือเป็นประเด็นขึ้นมานะคะ เขาเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงมากเลยนะเนี่ยนะคะ เขาไม่ชอบเลยเวลาที่มีคนมาสนใจคุณ หรือคุณไปเที่ยวกับเพื่อนเขาหึงเขาหวงมากนะ แต่ความหึงหวงของเขาอะจะแสดงออกมาในการที่แบบไม่สนใจคุณ ไม่แคร์คุณ ไม่ง้อคุณนะคะ นั่นคือตัวตนของเขานะคะ ตอนนี้เขาพยายามจะ healing ตัวเองก่อน เขาพยายามจะแบบเคลียร์ความคิดลบๆก่อนนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าถ้าเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นได้ หึงคุณน้อยลง หรือแบบกล้าที่จะ เปิดใจคุณมากขึ้นเนี่ย มันคงจะแบบดีกว่านี้ การสื่อสารของเรามันคงไม่แย่นะคะ เราคงคุยกันได้เหมือนคนแบบ คนคุยทั่วไปอะ เออ แต่แอนรู้สึกว่ากองนี้เวลาเข้าหากันมันจะต้องมีอะไรแบบผลักกันออกไปทุกทีเลยนะคะ หรือจะต้องมีแบบปัญหาประเด็นต่างๆนานาเข้ามาทำให้แบบไม่สามารถคุยกันต่อได้อะ เออ นะคะ ประมาณนี้นะ กองที่สองเข้าใจเลยว่ามัน มันเป็นอะไรที่แบบ อาจจะต้องให้เขา มัน มัน มันไม่ใช่ มันไม่ได้เป็นที่คุณ เป็นที่เขาจริงๆนะคะ แล้วคุณก็ไม่ได้ผิดอะไร บางครั้งคุณก็สับสนเลยว่า เอ๊ะ ฉันทำอะไรผิดเหรอ ฉันผิดตรงไหน งง นะคะ ไม่เข้าใจอะไรเงี้ย มันเป็นที่เขา เขายังไม่ยอมเปิดใจ เขายังไม่กล้าที่จะแบบ take a chance อะไรประมาณนี้ ไม่กล้าที่จะเสี่ยงที่จะเปิดใจอีกครั้งกับคุณ เขารู้ว่าคุณดีอะ แต่เขา ตัวเขาเองเหมือนมีความกลัวเยอะนะคะ ต้องให้เขาไปเคลียร์ตัวเองก่อน แต่เขาก็เดี๋ยวหาพยายาม เดี๋ยวเขาก็หาโอกาสหรือพยายามที่จะมองหาจังหวะที่ดีเพื่อที่จะเข้ามาติดต่อคุณเองนะคะ ประมาณนี้นะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สามนะคะ ลูกบ้านนะ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง อี พี ด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูส่วนตัวสามารถทักมาดูได้ที่ v.star เก้าเก้า นะคะ ชัวร์กว่าชัดเจนกว่าเป็นของคุณโดยตรงแม่นยำกว่าแน่นอนนะคะ ถามได้ทุกเรื่องทุกอย่างเลย บางเรื่องที่คุณแบบไม่กล้าเปิดใจ เซนซิทีฟ กลัวว่าอีกฝ่ายจะไม่เข้าใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาแบบหรือเรื่อง spiritual จิตวิญญาณ twin flame เรื่องอะไรก็ตามที่มันดูเหมือนน่าอายเนี่ยมาได้เลยนะคะ จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกให้นะคะ โอเค เดี๋ยวขอ ไพ่กองที่สามนะคะ ข้อความจากเขา ห้าไม้เท้า เขารู้สึกแบบ เขาไม่อยากทะเลาะกับคุณนะคนเนี้ย เขารู้สึกทุกครั้งที่ทำให้คุณเสียใจร้องไห้หรือเขาต้องทะเลาะกันนะ หรือทำให้คุณรอเนี่ย เขารู้สึกแย่นะ ถึงเขาจะไม่ได้แสดง ความรู้ หรือไม่ได้แสดงหรือพูดอะไรออกมาก็ตามอะ แต่ในใจเขารู้สึกแย่มากเลยที่ทำให้คุณแบบต้องรอ ทำให้คุณต้องแบบเป็นฝ่ายแบบ เอ่อ ต้องอยู่กับตัวเองอะ เหมือนความรู้สึกเหมือนคุณโดนทิ้งอะ เออ เขารู้สึกว่าเขาทิ้งคุณ เขาทำให้คุณต้องรอ ไม่ว่าจะกรณีอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเขายังไม่พร้อม หรือเขายังอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันจบไม่ได้ แต่เขาก็ไม่ได้มีความรู้สึกกับคนนั้นแล้ว เขาก็อยากจะเข้าหาคุณ แต่เขารู้ว่าถ้าเขาเข้าหาคุณเนี่ย มันก็จะผิดศีล มันก็จะไม่ดี คุณจะดูไม่ดีนะคะ อะไรเงี้ย เขาก็ทำไม่ได้ แต่เขาก็ยังปล่อยให้คุณต้องรอนาน ตัวเขาเองก็ยังไม่ ชัดเจนกับการเคลียร์อะไรต่างๆนานานะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่า เอ่อ กองเนี่ยเหมือนกับเป็น อ่า ข้อความที่ลักษณะแบบเขาอะอยากหาคุณมาก เขาต้องการคุณมาก เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ เขารอคอยมานานแสนนาน เขาได้พบเจอคุณแล้วมันเป็นลักษณะเกี่ยวกับว่า เอ้ย ฉันได้เจอเธอแล้วนะ ใน ในที่สุดฉันได้พบเจอเธอแล้วนะ ฉันไม่อยากจะปล่อยเธอไปนะคะ เหมือนบางคนเนี่ยก็อยู่ใน ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์แบบ สองสาม คนเนี่ย แอนบอกเลยนะว่า เขาพยายามจะรั้งคุณไว้เพราะเขาอะรักคุณ เขารู้สึกดีกับคุณนะ แต่เขายังแค่แบบไม่สามารถแบบตัดสินใจอะไรได้ เหมือนกับยังไม่สามารถ take action หรือตัดสินใจอะไรได้ แบบจริงจังชัดเจน อาจจะเป็นเพราะผลประโยชน์หรือหน้าที่หรืออะไรหรือเปล่านะคะ แอนคิดว่าคนกองที่สามคุณอาจจะดีลกับคนที่มีเจ้าของแล้ว หรือแบบคนที่เลิกลาเพิ่งจะจบความสัมพันธ์มาอะไรเงี้ย แล้วไม่เปิดใจกลัวๆ แต่ก็แบบเหมือนชอบเรา แต่ก็กลัวที่จะแบบเข้ามาอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วโดยรวมเนี่ยสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ เท่าที่แอนเห็นนะ ก็คือจะแบบว่าเขาอยากจะมาหาคุณแล้ว ถ้าคุณยิ่งดีกว่าคุณแบบทางไกลระยะทางเป็นอุปสรรคเนี่ย เขาอยากจะมาหาคุณแล้ว เขาอยากจะเดินทางมาพบเจอกับคุณแล้ว เขาไม่อยากรออีกแล้วนะคะ อืม บางคนเนี่ยแอนต้องบอกนะ สำหรับบางคนน่ะ เขาเหมือนกับยังแบบให้คุณเป็นตัวเลือกในช้อยของเขาอยู่ เพราะเขาเองก็ยังแบบ ไม่รู้จะเลือกใคร เขายังไม่อยากจะจริงจังกับความสัมพันธ์ อันนี้ก็ขึ้นมาให้คนอีกกลุ่มหนึ่งเลยนะ แบบ ถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณเป็นตัวเลือกอะ นั่นแหละ ข้อความเนี้ยสำหรับคุณเลย นั่นคือสิ่งที่เขาจะบอกว่า เขาก็ยังไม่พร้อมที่จะให้ ให้ความชัดเจนกับใคร เพราะเขายังอยากแบบเลือกไปเรื่อยๆ เขายังอยากแบบ ทำให้คุณรอไปก่อน อะไรอย่างเงี้ย เขายังไม่อยากจะจริงจังนะคะ กองสามแอนมองว่าแบบมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแรงมากเหมือนกันนะเนี่ย อืม คือแต่แอนเห็นว่าสำหรับบางคนอะ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในกรณีที่ว่าเขาเนี่ยเพิ่งจบกับความสัมพันธ์มายังไม่พร้อมเปิดใจอะ ไม่น่ากังวล หรือถ้าเขาพยายามจะเคลียร์กับคนปัจจุบัน พยายามจะจบ พยายามจะไปหย่า พยายามจะทำให้ตัวเองกลับมาโสดอีกครั้ง เพื่อที่จะเข้ามาหาคุณ ให้มันถูกต้องตามกฎหมาย ให้มันถูกหลักศีลธรรมอะค่ะ อันนี้ไม่มีปัญหาเลยนะคะ เขาก็จะทำแล้วเขาก็จะเข้ามาหาคุณจริงๆ แต่ถ้าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบว่าเล่นชิลๆเหมือนกับไม่ซีเรียสไม่จริงจัง แล้วคุณรู้ว่าคุณเหมือนกับเป็นหนึ่งในตัวเลือกเขา อันนั้นก็คือจะเป็นแบบนั้นตลอดไปนะ คือมันจะไม่มีความชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูด้วยว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มไหนกลุ่มไหนนะคะ มันขึ้นมาให้สองแบบเลยนะคะ มันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็หลักๆของคนกองนี้สิ่งที่เขาอยากบอกก็คือเขาแบบ ก็อยากเข้าหาคุณนะ เขาเขาก็อยากจะหาคุณ เขาก็อยากจะทำความรู้จักกับคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวเขาเองก็คือรู้สึกว่าแบบ เออมันยังไม่ใช่เวลาที่เขาจะต้องมาโฟกัสเรื่องของความรักหรือเปล่านะคะ กองนี้ต้องใช้ความอดทนสูงเลยอะ ทั้งเวลาทั้งความอดทนนะคะ สูงมาก เขาบอกว่าเวลามันยังไม่ใช่สำหรับเรา เขาพยายามจะโฟกัสเรื่องงานเรื่องอื่นเพื่อที่จะให้ลืมเรา บางทีเขาก็อยากจะลืมเรา เขารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ เขาเหมือนยังไม่เชื่อ เขายังมีความกลัวความกังวลอยู่อะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ เหมือนไม่เชื่อว่าเป็นไปได้ ไม่เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้น ไม่เชื่อว่าคุณจะต้องการเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็มีนะ แต่เขาก็คิดถึงคุณตลอดเวลา แต่เขาก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้ทั้งนั้นนะตอนเนี้ยไม่สามารถทำอะไรได้จริงๆ ถึงเขาจะคิดถึงคุณรู้สึกถึงคุณนะนะคะ เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ไพ่เหมือนขึ้นมาในลักษณะอันนี้นะ เขาพยายามจะหนี เขาพยายามจะทิ้งคุณ พยายามจะปล่อยคุณ เขาพยายามจะหนีแต่ก็ทำไม่ได้นะคะ ไพ่บอกว่า <laughs> มันเหมือนกับแบบ hot and cold จริงๆอะ เดี๋ยว เดี๋ยวแบบสองวันดีสี่วันไข้เดี๋ยวผีเข้าผีออก เขาอยากจะจูบคุณเห็นไหมอยู่ก็มาถึงแบบ อยากจะจูบ อยากจะจูบ อยากจะสิบแปดบวกกับคุณ แล้วก็อยากจะกลับไปใช้ชีวิตของตัวเอง แล้วก็กลับมามันเหมือนกับเดี๋ยวอยากจะมาหา เดี๋ยวก็ได้ คือความรู้สึกเหมือนอะไรรู้ป่ะ ทำให้อันเห็นภาพแบบเหมือนกับคนที่อยากจะโสดอะ แต่ก็รักคุณ แต่ไม่อยากให้ความสัมพันธ์กับคุณ แต่อยากมาแบบมีอะไรกับคุณ อยากจะจูบคุณกอดคุณ อยากมาหาคุณ อยากพาคุณไปเดท แล้วพอเดทเสร็จปุ๊บ โอเค ฉันกลับไปทำหน้าที่ของฉัน เราก็เป็นคนคุยเหมือนเดิมนะ แต่พอแบบฉันอยากมีอะไร ฉันก็จะแบบมาหาเธอนะ อะไรเงี้ย คือมันจะเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้อะ แต่คือก็เขาก็ไม่ได้มีคนอื่นนะ แต่คือแบบว่าเขาอยากอยากได้ความสัมพันธ์แบบเนี้ย เออ แบบไม่ต้องมาผูกมัดอะไรแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ก็ให้รู้ว่า เอ้ย เรา เราคุยกันนะ เราเป็นแฟนกันนะ อะไรเงี้ย แต่เป็นแฟนที่ยังไม่ใช่แบบสถานะชัดเจนอะ เออ อย่างเงี้ย แปลกอะ ไม่เคยเจอพลังงานอย่างงี้นะ เขาชอบการแต่งตัวของคุณนะคะ การแต่งตัวหน้าตารูปร่างหุ่นคุณนะคะ คุณเป็นสเปคเขาเลยนะคะ เป็น type เขาเลย สเปคเขาเลย เพราะฉะนั้นกองนี้แอนมองว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะ ยังไงดีอะเหมือนกับ เลือกมากเรื่องเยอะจริงๆนะ คุณเจอแบบคุณเป็นกองเดียวที่แบบเจอคนที่แบบ สุดๆเลยอะสุดยอดเลยอะ <laughs> นะคะ แต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ยเขาก็ เหมือนกับ มันเหมือนกับพยายามจะแบบเหมือนคนที่อยากมีความรักแต่ก็ไม่กล้าที่จะรักใครอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบใช้เวลามันก็ต้องแบบทำใจนะคะว่าเออเราต้องมาเจอคนแบบเนี้ยบางครั้งมันก็อาจจะเป็นบทเรียนหนึ่งให้เราได้รู้ว่าการที่เราเจออะไรแบบนี้เราต้องรักตัวเองให้มากนะคะ อะไรจะเกิดเราก็ปล่อยให้มันเกิดไป นะคะ ไม่ต้องไปเสียใจกับมันนะคะ ประมาณนี้นะอันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกว่าเหมือนกันนะคะว่าเออก็ชอบนะ แต่ ไม่กล้าไม่กล้าเข้าหายังไม่กล้าให้ความชัดเจน เพราะเหมือนกับรักเราแต่ก็ยังอยากแบบได้เวลาให้ตัวเองยังยังอยากเป็นโสดอยู่อะไรเงี้ยอยากมีแฟนแล้วก็อยากเป็นโสดด้วยอะไรเงี้ย เออนะคะก็เหมือนกับว่าความรู้สึกแบบยังเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น ก็ประมาณนี้นะเป็นกำลังใจให้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ